สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย ชาวไร่อ้อยจะปลื้มไหมสอนอปลื้มหีบอ้อยปีนี้ 92.04 ล้านตันคืออ้อยที่เข้าหีบนั่นเองครับและก็เข้มมาตรการตัดอ้อยสดก็ลดเหลือแค่ 14.86% นั่นเองครับเพราะว่าปีนี้เป็นการเข้มงวดกับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยเป็นอย่างมากนั่นเองครับก็ทำให้อ้อยไฟไหม้ลดลงไปมากนั่นเองครับก็เหลือแต่อ้อยสดเป็นส่วนมากอย่างไรทางภาครัฐและผู้เกี่ยวข้องก็ต้องมองเห็นปัญหาการตัดอ้อยสดว่าเป็นการใช้เงินและต้นทุนที่สูงขึ้นของพี่น้องเกษตรกรนั่นเองครับอย่าเงียบหายไปเลยอย่างไรก็ขอให้เร่งรีบเพื่อที่จะจ่ายเงินให้กับสำหรับพี่น้องตัดอ้อยสดสะอาดนั่นเองครับ สำหรับเมื่อวันที่ 18 เมษายนที่ผ่านมานั้นก็รายงานข่าวจากสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือสน.ก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าฤดูการผลิตปี 2567/68 นั้นของโรงงานน้ำตาลทั้ง58แห่งทั่วประเทศซึ่งได้เปิดหีบเป็นรายภาคตั้งแต่วันที่ 6 ธันวาคม 2567 ที่ผ่านมาจนถึงวันที่ 7 เมษายน 2568 รวมระยะเวลาก็ราว 123 วันมีปริมาณอ้อยเข้าหีบทั้งหมดทั้งสิ้น 92.04 ล้านตันแบ่งเป็นอ้อยสดมากหน่อยที่ 78.36 ล้านตันก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ 85.14% และอ้อยเผา ไฟนั้นคิดเป็น 13.68 ล้านตันก็คือเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ 14.86% นั่นเองครับน้ำตาลเฉลี่ยอยู่ที่ 108.73 กิโลกรัมต่อตันอ้อยและมีค่าความหวานเฉลี่ยอยู่ที่ 12.61 CCS ปริมาณผลผลิตอ้อยเข้าหีบเพิ่มจากปีก่อนมาประมาณ 9.87 ล้านตันคิดเป็น 12.01% ที่เพิ่มมานั่นเองครับปัจจัยที่ทำให้มีปริมาณอ้อยเข้าหีบมากกว่าฤดูการผลิตที่ผ่านมานั้นเนื่องจากปริมาณพื้นที่ปลูกอ้อยเพิ่มมากขึ้นและปริมาณน้ำฝนเพียงพอที่ท้าให้ ทำให้ผลผลิตอ้อยเฉลี่ยต่อไร่นั้นเพิ่มขึ้นอย่างมากนั่นเองครับรายงานข่าวระบุว่าปีที่ผ่านมานั้นมีปริมาณน้ำฝนในพื้นที่ปลูกอ้อยเพิ่มขึ้นช่วยทำให้อ้อยเจริญเติบโตได้ดีความผันผวนของสภาพภูมิอากาศจะส่งผลเสียต่อผลผลิตอ้อยเนื่องจากหากฝนตกในช่วงการเก็บเกี่ยวอ้อยก็จะทำให้การเก็บเกี่ยวล่าช้าและทำให้ผลผลิตอ้อยเสียหายทั้งนี้การส่งอ้อยยอดยาวอ้อยที่มีกาบใบเข้าโรงงานเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่อาจส่งผลกระทบต่อคุณภาพของน้ำตาลทรายทำให้คุณภาพน้ำตาลลดลงไปด้วยแต่ในขณะเดียวกัน การลดปริมาณอ้อยเผาและส่งอ้อยสดเพิ่มมากขึ้น ก็เป็นการการันตีคุณภาพน้ำตาลที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และเสริมสร้างความมั่นใจให้กับผู้ประกอบการที่ใช้น้ำตาลทรายของไทยเป็นวัตถุดิบ นอกจากนี้หากประเทศผู้ผลิตน้ำตาลเช่น บราซิล อินเดีย และออสเตรเลียมีกำลังการผลิตน้ำตาลได้มากขึ้น ก็อาจส่งผลให้ความสามารถในการส่งออกน้ำตาลจากไทยและราคาน้ำตาลในตลาดโลกก็จะทำให้ลดลง แต่หากประเทศผู้ผลิตน้ำตาลอื่นๆมีกำลังการผลิตน้ำตาลลดลง ไทยก็จะได้รับอานิสงส์ส่งออกน้ำตาลมากขึ้น ก็จะขายได้ราคาสูงขึ้นนั่นเองครับ นี่ก็คือทั้งหมดที่สน.ออกมาพูดออกมาปลื้มนะครับ ก็คืออย่างไรก็อย่าพูดแต่เรื่องปริมาณอ้อยสดก็แล้วกันนะครับ ฝากไว้ให้ผู้เกี่ยวข้องได้เอาไปคิดและก็เอาไปบอกรัฐบาลว่า พี่น้องทำให้แล้ว ชาวไร่อ้อยตัดสดให้แล้ว ก็อย่าลืมตรงนี้เผื่อปีหน้าจะได้รู้กันว่าจะมีมาตรการช่วยเหลือสำหรับตัดอ้อยสดอย่างไรนั่นเองครับ ชอบคลิปนี้และมีประโยชน์ก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ